นี่น้าเล็กมาเดินโรงทานเดี๋ยวเราจะไปชิมไอติมกันหน่อยนะไม่เคยกินมานานแล้วแบบนี้ อ่ะเป็นโรงทานของพยาบาลทหารเรืองูดินรุ่นแปดเก้าใช่ไหม โอ้โหมีแต่คนสวยๆทั้งนั้นเลยเฮ้ยสวยทั้งรุ่นเลยนะเนี่ย อือหือไหนไหนได้ดูมีอะไรน่ากินมั่ง
ค่ะ
อืม เผือกอ่ะเรา เราเออมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างอ่ะ
ค่ะก็อันนี้นะคะจะเป็นรสทุเรียนค่ะ ชาไทย มะนาว สตรอเบอรี่ แล้วก็มีรสช็อกโกแลตด้วยค่ะ
อืมเดี๋ยวน้าเล็กจะกินอะไรดีเนี่ยมีเยอะแยะเลย อร่อยทุกอย่างเลยใช่ไหม อ๋อมีเผือกไหม อ่า น่า อ่ะนี่เดี๋ยวมากินเผือกกันดีกว่าเรา เออนี่นะสีม่วงๆเนี่ยเผือก อ่ะนี่ฮะมาชิมที่ร้านเลยมากินที่ร้านเลยว่าอร่อยจริงหรือเปล่า อือหือ เฮ้ยอร่อยอ่ะ ไม่ได้กินนานแล้ว นอกจากนั้นยังมีโอ้โหเนี่ยน่ากินทั้งนั้นเลยมีอะไรบ้างนะ
มีกะทิค่ะ ชาไทย ทุเรียน มะนาว ช็อกโกแลต สตรอเบอรี่ เผือก แล้วก็กาแฟ
อืมเนี่ยใครชอบรสไหนก็แวะมาได้เหอะร้านนี้ นี่ฮะของเขาอร่อยจริงฮะอร่อยจริงนี่ชื่อว่า
ไอติมคุณหญิงภนิดาค่ะ
อ่าไอติมคุณหญิงภนิดาขายที่ไหนบ้างครับเนี่ย
ตลาดนัดสหชัยแล้วก็ตลาดนัดเจ็ดร้อยไร่ค่ะ
สหชัยก็เจ็ดร้อยไร่นะสหชัยมีวันไหนบ้าง
สหชัยมีทุกวันค่ะ ยกเว้นวันพฤหัสกับวันเสาร์จะไปเจ็ดร้อยไร่ค่ะ
อ๋อวันพฤหัสกับวันเสาร์ไปที่เจ็ดร้อยไร่นะใครสนใจก็ ไปกินได้นะไอติมโบราณแบบนี้เนี่ยหากินยากมากเลย แถมมีหลากหลายรสชาติด้วยนะ น้าเล็กกินแบบเผือกๆนี่แหละฮะอร่อยดี อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ